สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับเราช่อง พลาย ทองคูณนะคะ ตอนนี้เราก็จะมารับ ครอบครัวพลาย ทองคูณไปกินอาหารนะคะ มีพี่ๆ FC ส่งอาหารมาให้นะคะ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณ ดร.ชยานันท์นะคะ ที่ส่งอาหารมาให้นะคะ ของโปรดแม่ดอกรักกับทองคูณเลยนะคะ
บอย
มา ก็ไปก่อนนะคะนี่ นำหน้าด้วย ทองคูณนะคะ เข้าป่าทีไรตัวแดงทุกทีเลยค่ะ
น้ำบ่อาบสองมือ
น้ำก็ไม่ได้อาบไม่ใช่2 วันหรอกหลายวันละ
หนาวเนาะ
ไปนะคะ ช่วงนี้ครอบครัวพลาย ทองคูณนี่คือ เดินสายนะคะ มีของโปรดแม่ดอกรักด้วยนะคะ มันแก้วนะคะ มันแก้วตะเภา ของโปรดทองคูณก็คือกล้วยนะคะ ของโปรดป้าแพรคืออะไรคะ ไม่รู้ค่ะ เพราะว่ากินอย่างละนิดอย่างละหน่อย
แตงกวา
ไม่ใช่ไม่กินเลยป้าแพรไม่กินแตงกวาเลย
ตัง
อ๋อ ป้าแพรชอบกินตัง บ้าหรือเปล่า ป้าแพรนี่คือเขาจะเลือกกินนิดนึงนะคะ จะไม่ค่อยกินอะไรมาก อ๋อถั่วฝักยาวไงของโปรดเขา ซึ่งมันแพงนะคะป้าแพร
เมลอนมาสั่น ขึ้นหลายวะ
กินเมลอนกินถั่วฝักยาวนะคะป้าแพรแล้วก็กินไอติม
ไอติมของโปรดคือไอติม ว่าติมกินยากนะไอติม ใช่ไปยากไม่เสียเองเนาะกี้เพศอะไรไหม
คุณพ่อบอกว่าอยากมีลูกชายเพิ่มอีก1 คนนะคะ เพราะว่า ช้างมี3 เชือกแล้วลูกชายมี2 คนไม่มีคนช่วยจับช้างอีกเชือกหนึ่งนะคะ คุณพ่อ จะมอบให้เลยนะคะ ลูกสาวได้ไหมคุณพ่อ เดี๋ยวจับแม่ดอกรักให้
ลูกชายหรอ
พี่เตยนี่คือเขาก็ ไม่ยอมจะจับแม่ดอกรักนะคะเขากลัวเขาไม่ได้ทองคูณนะคะเขาจองทองคูณนะคะ ส่วนป้าแพรนี่ก็ต้องพี่ก๊อฟคนเดียวนะคะ ถึงจะ ขึ้นได้ถึงจะยอมให้จับดีๆนะคะ ไปกินที่บ้านป้าแพร โอ้ยกิน เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านเลยนะคะ มาถึงแล้วนะคะ แม่ดอกรักนี่ก็ กินตลอดทางเลยนะคะ เรามาลุ้นนะคะว่า ป้าแพรจะกินไหมแต่แม่ดอกรักยังไงก็กินชัวร์นะคะ พี่ก๊อฟว่าป้าแพรจะกินไหม
กินหิวแล้ว
หิวแล้วเหรอ มาแล้วนะคะเดี๋ยว เราไปดูอาหารที่เราจัดเตรียมไว้นะคะ มาแล้วนะคะนี่ เราจะมาดูนะคะว่าช้างเราจะกินอะไรเป็นสิ่งแรกนะคะ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย โอ้อันนี้ทองคูณนะฝั่งนู้นครับ
แม่ดอกรักค่ะ
ดอกรักแม่ดอกรักทองคูณ
แล้วก็นี่ป้าแพรค่ะ
โอเคครับ โอ้บรรยากาศตอนนี้ครับ
ทองคูแม่ดอกรักว่าแล้วต้องกินไอ้นี่มันแก้วตะเภาสิ่งแรก ทองคูณก็เป็นกล้วยนะคะ อุ้ยแตงกวา
แตงกวากินเป็นดอกหยามัน
ทองคูณกินแตงกวาไปแล้วนะคะแล้วก็จะกินแตงกวานะคะ
ลงได้ครับทีนี้ ควานช้างลงเลยครับโอ้ปล่อยให้ช้างมากินเลยครับทีนี้ โตไหนกินเลยครับตามใจเลยครับตามใจครับตามความสะดวกตามความที่ต้องการ
วันนี้ก็เป็นเวลา10 โมงนะคะกินอาหารว่างนะคะ10 โมง พอดีเลยนะคะ
เป็นอะไรที่
ก็ต้องขอบคุณควานเขียวด้วยนะคะที่เป็นสะพานบุญให้นะคะ
ครับผมขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาของมาส่งให้ครอบครัวพายทองคูณนะคะ
ครับยินดีมากๆเลยครับยินดีมากๆเลยครับเพราะว่า
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ผู้ใหญ่ใจบุญครับเจตนาอยากให้สามเชือกนี้ครับได้กินอาหารอร่อยครับ นะอาหารอร่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจบุญด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่ใจบุญครับ ใจบุญมากๆครับเจตนาอยากให้ช้างกินเพราะว่า ตลอดเวลาที่ผ่านมาได้เสียสละให้ชบาแก้วครับชบาใช่ไหมครับชื่อชบาอะไร
ใช่ค่ะน้องชบาแก้วค่ะ
น้องชบาแก้วครับนี่ครับแม่ดอกรักครับเชือกไหนดอกรักครับ
นี่ค่ะเชือกแรกที่ยืนตรงนี้เลยค่ะค่ะ
เชือกนี้ครับโอ้นี่แม่ดอกรักครับ
ดูเขานมเขายังมีอยู่เลยน้ำนม แต่ว่าไม่ไหลแล้ว
เลยได้เสียสละให้ชบาแก้วครับตอนนี้ก็อยากให้ชบาแก้วได้กินของอร่อยอร่อยครับผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้
ทองคูณก็ต้องขอบคุณทองคูณด้วยที่เสียสละเหมือนกันนะคะ
ไหนครับทองคูณเชือกไหนครับ
นี่ค่ะน้องทองคูณที่อย่ายอมหย่านมแม่ตั้งแต่1
เป็นเพื่อน โอ
ปีแรกเลยนะคะ
้นี่ครับเป็นอะไรที่แบบ ถูกที่ถูกเวลามากๆครับสถานการณ์ตอนนี้นะครับ
ส่วนป้าแพรก็คือเข้ามาดูแลทองคูณ ตอนที่แม่ดอกรักไปก็ป้าแพรดูแลก็คือสามเชือกนี้ก็คือมีความสำคัญกับครอบครัวพายทองคูณหมดเลยแล้วก็
ครับ
เรารู้จักทุกคนเพราะว่าแม่ดอกรักด้วย
นี่ครับ มันเป็นอะไรที่เราเจตนา เหมือนกับ Happy Birthday ล่วงหน้าของผู้ใหญ่ใจบุญท่านนี้ครับวันที่ 27 มกราคมครับก็เจตนาอยากให้สามเชือกนี้
ค่ะ อ๋อ
ได้กินครับ
ค่ะ Happy Birthday ค่ะ
ก็ Happy Birthday ล่วงหน้าครับผู้ใหญ่ใจบุญนะคร
ขอัให้มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะคะ
บ ครับ เอาเลยครับเอาแบบให้อิ่มเลยครับไม่อิ่ม
อย่าหยุดนะมีอีกนะคะ
อย่าหยุดนะ
บุฟเฟ่นะคะ ป้าแพรก็แตงโมนะคะนี่
จะ มี3อย่างครับ4อย่างครับจะมีมันแก้วแตงโม กล้วย
ขยับเข้าไปใกล้แม่แล้วนะคะทองคูณ อันนี้เราก็ ดีใจกับป้าแพรด้วยนะคะวันนี้มีแต่ครอบครัวตัวเองก็เลยกินเยอะค่ะปกติเขาจะไม่กิน ก็อบอุ่นนะคะครอบครัวเรา3เชือก3สไตล์นะคะ
อร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
ทองคูณกินมันแก้วตะเภาตามแม่นะคะ
อร่อยครับอร่อยครับ
ช้างบ้านเราจะ ไม่ค่อยกินแตงกวาเท่าไหร่นะคะจะเป็นแตงโมมันแก้วตะเภาแล้วก็กล้วยนะคะแต่ว่าแม่ดอกรักนี่คือ
เขาจะเลือก
กินมันมีกินแต่มันแก้วตะเภานะคะ
ผมดูแล้วช้างเขาจะเลือกกินของอร่อยก่อนครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวของยังไงเดี๋ยวของที่เหลือก็ต้องกินอยู่แล้วแหละ
เขาจะกินอันที่อร่อยก่อนครับ อะไรที่อร่อยเราต้องกินก่อนค่ะ
พลายทองคูณขอบคุณครับใช่ไหมครับพลายทองคูณ โอ้ได้ยินเสียงเคี้ยวของป้าแพรไหมคะ เสียงเคี้ยวดังมาก
ก็ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญ มาก ก็อันนี้ก็เป็นสะพานบุญเชื่อมต่อครับเชื่อมต่อให้ท่านได้เห็นนะครับ
ก็กินไม่หยุดเลยนะคะ
ผู้ใหญ่ใจบุญนะครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ไปแล้วขอบคุณอีกครับ กินเห็นช้างกินก็มีความสุขไปแล้วครับ ท่านเห็นช้างกินก็มีความสุขครับอันนี้คือเจตนาของท่านครับ นี่คือเจตนา คือสื่อสารด้วยน้ำตาเสือเฮาเด้อ แต่ก่อนบ่เสือดอกแล้วไปเห็น
ตอนนี้ก็กินกันอยู่นะคะปล่อยให้เขากินกันก่อนนะคะเดี๋ยวก็
บางโตที่ได้กินปุ๊บเฮาเอาไปให้กินเนาะไปลูกเลย
กินเสร็จก็จะ เอาไปผูก
คือเหมือนสื่อสารแบบอยากขอบคุณด้วยน้ำตา
ที่ป่าเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าช่างก็จะทำงานจะได้ไม่รบกวนเขาด้วยนะคะ
มีนายโตนะครับ คือกินความอร่อยครับ มีส่วนเลยครับเพราะว่าแต่ก่อนเขาเป็น คือแบบนี้เพราะ
ดูเสียงเคี้ยวป้าแพรนะคะ
ว่าเป็นอีกนายตัวเราเป็นคนเลยเราแบบเป็นปาก
เสียงเคี้ยวดังมากค่ะ โอ้
เดี๋ยวลองเบิ่งไลฟ์สดก่อน
ตอนนี้ก็กินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว เราก็เดี๋ยวเอาไปป่าแล้วนะคะเพราะว่า อันนี้ก็เหลือแต่แตงกวานะคะแตงโมกับ กล้วยเดี๋ยวนี้แม่ดอกรักกินแตงกวาแล้วนะคะ นะคะคุณพ่อ
อย่าเหยียบพี่อย่าเหยียบถอย ถอยถอยถอย
ก็ขอขอบคุณ FC มากทุกคนนะครับ ที่มีกำลังใจส่งมาให้นะครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ ร่ำรวยไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะครอบครัว
ก็น้องช้างก็ได้อิ่มทุกตัวนะครับ
ค่ะ ค่ะครอบครัวพลาย ทองคูณก็ขอขอบคุณพี่ด็อกเตอร์นะคะ ที่เป็น
ถอยถอยลูกถอยอย่าถอย
สะพาน ที่มอบค่าอาหารมาให้เรานะคะ แล้วก็พี่ควานเขียวนะคะที่เป็น
ครับผมขอบคุณครับ
สะพานบุญค่ะ ช่องอะไรคะนี่
ช่องโมเมเอลิเฟนสุรินครับ
อ๋อไปติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ช่องโมเมก็มาติดตามช่องพลาย ทองคูณด้วยนะคะ
ฝากช่องเลยครับฝากเลยครับ
ค่ะ นี่นะคะ ครอบครัวพลาย ทองคูณก็อิ่มไป1 วันนะคะ ทั้งอิ่มอกอิ่มใจนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
ถอยลูกถอยถอย มือถอยลูก ช้านะถอยนะลูก ถอย
ก็ฝากติดตามช่องพลาย ทองคูณด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ช่องใหม่ด้วยนะคะ ช่องแม่ดอกรักก็ไปติดตามกันด้วยนะคะ
สาวผู้เสียสละครับคือทางสามคนรวมช่วยบาทแก้ว
ดูแม่ดอกรักกับป้าแพร กินด้วยกันตาติดกัน
เดี๋ยวแม่คุณ
ดูเสียงเคี้ยวของแม่ดอกรักนะคะ กินแตงกวาแล้วนะคะ เพราะว่า เหลือแต่แตงกวาแล้วตอนนี้
เป็นคนที่ลืม
เคี้ยวเคี้ยว
เลิกกินยังดอกคุณทองคุณทองคุณทองคุณดอก
โอ้เสียงเคี้ยวอร่อยมากนะคะ
ถอยลูก
ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆนะคะนี่
พี่ พี่นะถอยนะพี่ถอยเรียน
โอเค
เริ่มเล่นแล้วนะคะ เพราะว่าเริ่มอิ่มแล้วก็เล่นนะคะ
บรรยากาศไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับควานเขียวขึ้นไปแล้วครับตอนเดี๋ยวควานเขียวจะลง นี่ครับ ไลฟ์สดก็บรรยากาศไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็เลย
ขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เป็นทั้งกำลังใจกำลัง ส่งคะแนนมาให้นะคะ ตอนนี้โรงช้างเราก็ ขึ้นโครงจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นหลังคานะคะ หลังคาเราน่าจะเอาสีฟ้านะคะ ฟ้าออกคำคามฟ้าเขียวๆนะคะนี่ ก็ขอบคุณมากค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ
อิ่มเลยครับถ้าอิ่มก็หยุดกิน
ป้าแพรขอบคุณค่ะเร็วขอบคุณค่ะ
เร็วเร็วแค่ กาเร็วสวยเร็ว
จ้าสวยๆก่อน
สวัสดีสวยเร็วเสียง สวัสดีด้วยเร็ว
สวัสดีค่ะก่อนเร็ว
สวัสดีสวยเร็วเสียงเร็ว สวัสดีด้วยเร็วลูกเร็วสวัสดีสวยขาด้วยสวัสดีขาสวยเร็วเสียง
โชว์ความสามารถหน่อย ค่ะ
เสียงขาสวย มือด้วยสวยเสียง เสียงเออ
แม่ดอกรักอะสวัสดีบ้างแม่ดอกรักได้ไหมคะคุณพ่อ
มามือมาสวย สวัสดีสวยเร็วมามา มาสวัสดีสวยเร็ว
บ้านเด็กนะครับ
สวัสดีด้วยเร็วเสียงอ่ะ
บ้านอะไร นกแวงนะครับ
รถสูงอ่ะสวัสดีสวยเร็วลูก
จากนั้นก็ไปตาม
สวัสดีสวยเสียงด้วย เสียงสวย เออ
ค่ะแม่รัก
น้องเต้ยให้น้องคุณสวัสดี FC หน่อยดิ
คิดว่าจะสวัสดีไหมคะดูขา พี่ทองคูณสวัสดีครับก่อน
ครับเร็วครับวันเร็วผมกินข้าวปากเต็มปากจุ่มๆอยู่
เชื่อเลยค่ะว่าไม่ทำหรอก
ครับเดี๋ยว
ยิ่งมีแม่มีป้าด้วย
ครับผมขอบคุณครับพี่ฟุ๊กขอบคุณครับ
เอาขอบคุณครับเร็วจะไปแล้วขอบคุณครับ
นี่ครับมานี่มาครับมาเร็วครับมาเร็วครับสูงเร็ว
ถอยเร็วถอย
ครับสูงครับครับเร็วครับ
ขับไปเร็ว
ครับเร็วครับ
ครับ
ครับวันไหว
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะสำหรับวันนี้เราก็ไปแล้วนะคะขอบคุณค่ะ